หวัดดีค่ะหวัดดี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  ช่วงนี้หายไปจากการกล่อมนอนเนาะโอเควันนี้เอิญก็จะมากล่อมนอนในนิทานพื้นบ้านภาคอีสานที่แบบเป็นที่สุดที่สุดของภาคอีสานแล้วนะคะใครที่เป็นคนอีสานไม่รู้จักนิทานเรื่องนี้ถือว่าไม่ใช่คนอีสานและ ทุกคนทั่วประเทศไทยเอาที่เป็นแบบว่าเด็กๆอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดอายุเยอะหน่อยเนี่ยรู้จักแน่นอนโอเคไม่ต้องบอกชื่อเรื่องหรอกเนาะเอาถ้าเกิดบอกว่าขึ้นชื่อเกี่ยวกับภาคอีสานเนี่ยน่าจะรู้แหละไปฟังกัน อาจจะมีภาษาอีสานปนอยู่ด้วยนะในฤดูฝนทุกครั้งแต่ละครัวเรือนต้องไถดะไถแปลงพื้นนาเพื่อเพาะหว่านข้าวกล้ากันเป็นปกติวิสัยของชุมชนเกษตรกรรม ครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งผู้กำพร้าบิดาตั้งแต่ยังเล็ก ยังคงเหลือมารดาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูแต่เพียงผู้เดียว จวบจนถึงวัยหนุ่มฉกรรจ์ บังเอิญวันหนึ่งเขาไปไถนาแต่เช้าตามปกติเขาไถนาอยู่นานจนสายตะวันขึ้นสูงแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าที่เคยเป็นมา และรู้สึกหิวข้าวมากกว่าทุกวันในแต่ละวันมารดาผู้ชราจะมาส่งกล่องข้าวพร้อมอาหารการกินให้ทุกเช้า แต่เช้าวันนี้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนว่าผู้เป็นมารดามาส่งข้าวช้าผิดปกติคงเป็นเพราะความหิวโหยนั่นเอง เขาจึงหยุดไถนาเข้ามาพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ปล่อยเจ้าทุยเดินไปและเล็มหญ้าตามสบายขณะเดียวกันสายตาก็เหม่อมองไปตามเส้นทางที่มารดาเคยเดินมาส่งข้าว สายตาจดจ้องรอคอยมารดาที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันขึ้นสูงแดดยิ่งร้อนความหิวกระหายก็ยังเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางไอแดดที่กำลังร้อนเผาพลันสายตาเหลือบไปเห็นแม่กำลังเดินเรียบมาตามคันนา เหมือนเช่นเคย ด้วยท่าทางร้อนรนพร้อมกับคอนตะกร้ากองข้าวน้อยโยกเยกไปมาอยู่เบื้องหลัง เขารู้สึกไม่พอใจที่มารดามาส่งข้าวช้าด้วยความหิวกระหายจนตาลาย อารมณ์พุ่งพล่านอีกทั้งเมื่อแลเห็นกองข้าวนั้นมันน้อยมากดูท่าทางจะไม่พอกินด้วยความโมโหหิวจึงเอ่ยปากต่อว่ามารดาด้วยถ้อยคำรุนแรงว่า มึงไปทำอะไรอยู่จึงมาส่งข้าวให้กูช้านักกล่องข้าวก็เอามากล่องน้อยมาให้กูกินกูจะอิ่มหรือ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่าถึงกล่องข้าวจะน้อยแต่แม่ก็ยัดแน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินเบิ่งก่อน อ้าว ขอขอพูดเป็นภาษาอีสานละกัน เพราะว่ามันจะได้อารมณ์เนาะ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกองเข่าน้อย แต่แม่กะยัดแน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินเบิ่งก่อน เฮ้ยเสียงแม่เมื่อวานแท้ ด้วยความหิวประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยและโมโหหุนหัน ส่งผลให้หูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆ ชายหนุ่มจึงเกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า คว้าได้ไม้แอกน้อยเข้าตีมารดาที่แก่ชราจนล้มลง จากนั้นจึงเดินไปกินข้าว จนอิ่มเหลือบดูข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกว่าตนเองตีแม่ด้วยความโมโหหิว เกิดความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขึ้นมาทันที รีบวิ่งไปดูอาการของมารดาพลันเข้าสวมกอด และเอ่ยคำขอโทษ ร่างมารดาแน่นิ่งไม่ไหวติง อนิจจังแม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มทะเลือกถลายไถหน้าไปบนร่างที่ไร้ความรู้สึกของมารดา ร้องไห้คร่ำครวญก้มลงกราบที่ร่างของมารดา สำนึกผิดที่ได้ฆ่ามารดาของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้าไปกราบนมัสการ สมภารวัดเล่าเรื่องให้ท่านฟัง สมภารสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้นบาปนัก ถือเป็นมาตุฆาต ต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวที่จะให้บาปนั้นเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุฝังกระดูกมารดาไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เบาลงได้บ้าง เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว เขาขอชักชวนญาติมิตรชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ ผู้คนทั้งหลายต่างให้ชื่อว่าธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบเท่าถึงทุกวันนี้ อันนี้ก็คือรูปพระธาตุก่องข้าวน้อยนะคะ ปัจจุบันพระธาตุก่องข้าวน้อยตั้งอยู่ที่ วัดทุ่งสะเดา ตำบลตาดทอง จังหวัดยโสธรนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าของทางภาคอีสานเนาะ เป็นเรื่องที่โด่งดังมาก มีชื่อเสียงมากนะคะ โอเคเนาะ หวังว่า วันนี้ทุกคนจะ หลับฝันดีนะคะเนาะ ได้กลับมาฟังเสียงเอิญอีกครั้ง สำหรับวันนี้ฝันดีค่ะ